โอเค Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ตอนนี้ก็จะเป็นคู่ชิงครับ ชิงที่หนึ่ง นะของกีฬาฟุตบอลครับชั้นป.1 ป.2 ครับ นะป.1 ป.2 ครับ ระหว่างสี ฟ้ากับสีแดงครับนะสีฟ้าจะอยู่ทางซ้าย บุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนสีแดงครับจะอยู่ทางขวา นี่เป็น กีฬาฟุตบอลชิงที่หนึ่งครับ ระหว่างสีฟ้ากับแดงครับ ระดับชั้นป.1 ป.2 ครับรุ่นจิ๋วครับ นะรุ่นจิ๋วครับ นะมารอลุ้นว่าใครจะชนะเป็นแชมป์ นะของรุ่นนี้ นี่ ตอนนี้อากาศก็ร้อน แต่ต้องสู้ครับนะเพราะว่าเป็นรอบชิง ชนะเลิศครับ นะระดับชั้นป.1 กับป.2 ครับ นี่มาลุ้นว่าใครจะแชมป์ ในรุ่นนี้
พูดอะไร
นะระหว่างสีแดงกับสีฟ้า ตอนนี้ นะเกมครับกำลังจะเริ่มครับกำลังเช็คความเรียบร้อย ทั้งสองทีมครับ นะผู้รักษาประตูนะเสื้อครับจะต้องไม่เหมือนกับผู้เล่นครับ นะเพื่อเช็คความเรียบร้อย ทั้งสองทีมครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ รอบๆสนาม นี่ นะรออีกสักครู่ครับนะกรรมการก็จะเป็นครูชาวครับ นะเป็นโค้ช อะคาเดมี่ของดารุณอุโลมครับนี่
ดูบรรยากาศรอบๆสนามเลย
แดงครับเริ่มครับซัดยาวๆครับ นะขอไปครับเพราะว่าป.1 ถึง 3ไม่รู้จักชื่อครับ แดงได้ครับ ฟ้าสวนกลับ นะกระชากไปกระชากไปครับกระชากไปฟุบโอ้โหโดนสกัดครับ แดงได้ต่อครับแดงฟ้าสกัดโอ้โหระเนระนาดครับกลึง แดงได้ต่อครับโอ้โหชนกันเองครับ แดงได้ครับแดงได้แดงเอาไงดีทันไหมโอ้โห ไม่ผ่านครับ อ่ะไปต่อครับนะ เอาไงดีโอ้โห โอ้โหน่าจะเป็นแฮนด์บอลครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมคะ
หรือว่าฟาวล์ครับ นี่
ตอนนี้นะคะให้ทุกสีเข้าสีตัวเอง
จังหวะเมื่อกี้เดี๋ยวดู
เดี๋ยวรายการต่อไปจะเป็นชักกะเย่
VAR ครับ อ๋อเป็นลูกฟาวล์ครับลูกฟาวล์
ชักกะเย่
นะเปิดยาวๆครับสีฟ้า ทันไหม โอ้สีฟ้ายังทันครับ คืนให้เพื่อนครับเตะเข้ากลาง ไปไหนต่อครับ โอ้โหออกข้างไปครับไม่ทัน ลูกทุ่มจากสีฟ้า
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากชักกะเย่รุ่น
ลูกทุ่มจากสีฟ้าครับ
ผู้ชายก่อนรุ่นพี่ก่อนเพราะว่าน้องเล่นบอลอยู่
นะทุ่มไปครับแดงได้ครับแดงได้ครับ อ่ะเล่นต่อครับเล่นต่อโอ้ไม่ทันครับ
ให้คุณครูแต่ละสี
นะออกข้างไปครับ
เตรียมชักกะเย่ป .5 ป .6 ชายหญิง
สีฟ้าได้ลูกทุ่มครับ
ให้พามาเลยค่ะกองกลาง
ทุ่มยาวๆครับ ไงดอกฟ้าโอ้โห ไปต่อไปต่อครับชลมุน เคลียร์ครับ เตะสวนครับโอ้โหชนคานครับไม่เข้าครับ โอ้โหเอาไงดีอ่ะประตูเคลียร์ไปครับ ได้ฟาวล์ครับ
ตอนนี้นะคะ
นะสีแดงได้ฟาวล์ครับ
ป .6 ให้เข้าสีตัวเองเพราะว่าเราจะแข่งชักกะเย่อ
โอ้โหเมื่อกี้ คานไม่ใช่คานครับสาวครับช่วยเซฟไว้
มารายงานตัวเลย
นะเกือบเข้าประตูครับ โอ้โห นี่ นะลูกฟรีคิกจากสีแดงครับจะเตะยาวๆขึ้นไปครับ นี่ เตะยาวๆไปครับนะไม่ผ่านสีฟ้าสีฟ้า ทันไหมโอ้โหออกข้างไปครับ ฟ้าได้ครับ ให้ใครดีให้ใครดี ให้ใครครับอ่ะไม่มีเพื่อนครับ อ่ะเร็วๆนะคืนให้สีแดงสีแดงสกัดได้ครับ ฟ้าได้ต่อฟ้าได้ต่อลากไปเตะครับเคลียร์ไหม เอาไงดีฟ้าเตะไปครับ สกัดโอ้โหโอ้โหเป็นไงนะโอ้โห อ่ะ
ชักกะเยอนะคะชักกะเยอป
โอ้ ออกข้างครับ
.5 ป .6 ให้มารายงานตัวเลยที่เกาะที่เต็นท์ข้างหลัง
สีฟ้า สีฟ้าลูกทุ่มครับ
ป .5 ป .6 ชายหญิงเลยค่ะ
นะทุ่มไปยาวๆครับ ออกข้างอีกทีหนึ่ง
ชักกะเยอป .5 ป .6 ค่ะป .5 ป .6 มาด่วนเลย
นะสีฟ้าได้ทุ่มต่อครับ อันนี้เป็นคู่ชิงที่1ครับระดับชั้นป.1 ป.2 ครับไปต่อ โอ้โหเตะวืดครับไปโดนเพื่อนนะได้ฟาวไว้ครับ สีแดงครับ ได้ฟาวครับ
พวกเราไม่เข้า
สีแดงครับ
แถวที่สีเหรอ
เปิดยาวๆไหม
ไม่เข้าแถวที่สีเหรอ
นะเปิดยาวๆครับ
ไม่เข้าแถวเป็นสีแล้วก็เดินมาเป็นแถวเลยค่ะ
ไปโดนสีฟ้าครับ ไปต่อโอ้โหลากไปคนเดียวครับลากไปคนเดียวผ่านไหมไม่ผ่าน โอ้โห นะโดนสกัด ไว้ก่อนครับ นะไม่ผ่านสีฟ้าลูกทุ่มครับ เอาไงดี โอ้โห
สีไหนที่เรียบร้อยแล้วให้เดินมาเลยค่ะเดินไปแถวมาเลยค่ะ
ลูกทุ่มครับ อ่ะคือคืนให้เพื่อนครับเปิดไหม
ชักเยอะป .5 ป .6 ป .5 ป
โอ้โหแตะเข้ากลางครับไม่ผ่าน
.6 ค่ะ
อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อสวนกลับครับยังไงเข้ากลางครับส่งให้เพื่อนครับไม่ผ่าน เตะเข้าไปครับ สีฟ้าได้ต่อสีฟ้าได้ดึงไป อ่ะทันไหม อ่ะเอาไงดีเอาไงดีเอาคุกคลิกหน้าประตู
ให้เวลาอีก 5 นาทีนะคะสำหรับชักเยอร์
คุกคลิกหน้าประตูหน้าประตู โอ้
สีไหนช้ากลับไปเลยแพ้เพราะป .5 ป .6 พี่ๆแล้วโตแล้ว
ทันอีกโอ้ ออกข้างไปครับ ลูกทุ่มจากสี
น่าจะต้องเร็วกับเพื่อน
ฟ้า
ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ทุ่มยาวๆเอาไงดี สีฟ้าทันอยู่เอาจับไม่อยู่จับไม่อยู่
สีส้มเรียบร้อยยังคะเดินมาเลยค่ะแถวสีส้ม
แดงฉกไปครับสีฟ้าได้ต่อเตะยาวๆไปครับ ไงดี
ตรงนี้จะไม่วุ่นวายแล้วนะคะตรงนี้เดินมาตรงนี้
แดงได้ต่อครับยิง โอ้โหไม่ตรงประตู
ป .5 ป .6 ค่ะ
นะลูกจาก ประตูครับสีฟ้า เอาไงดีครับจะโยนใช่ไหม จะส่งให้ใครดีครับ นี่ประตูสีฟ้า นะ
สีส้มได้เรียบร้อยยังคะสีส้ม
ประตูครับต้องโยนไปครับนะ
ครบหรือยังผู้หญิง สีส้ม
ส่งให้เพื่อนครับโอ้โห ไปต่อโอ้โหไปต่อไปต่อทันไหมทันไหมโอ้ไม่ผ่านครับ สวนกลับสวนกลับสวนกลับเคลียร์โอ้โหโอ้ แดงได้ต่อครับแดงได้ต่อ โอ้ไม่ผ่านครับ แดงได้ต่อครับแดงได้ต่อเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี เข้าไหมเข้าไหมอ่ะไปต่อ คุกคลิก คุกคลิก อ่ะเชลมุงตุงนางซัดโอ้โหไม่ผ่าน ไม่ผ่าน สวนกลับโอ้โห อ่ะโอ้สวยครับเข้าในเอาไงดีดึง
ตอนนี้นะคะผู้หญิงสีฟ้ามาแล้วป .5 ป
ช้า ลากไปครับ ลากไปโอ้โหโซโล่เดี่ยวเลยครับ
.6
ยังไม่ออกครับสีฟ้าได้ครับ สีฟ้าแตะเข้าในครับแดงได้ต่อ
ครูสีแดงนะคะครูสีแดง
แดงได้ต่อ
ครูสีแดงนักกีฬาป .5 ป
เอาไงดีเอา หลุดครับ
.6 ใช่ไหม
หลุดเอาไงดีเอาไงดี
ครบหรือยัง ไม่มารวมตรงนี้นะต้องมารวมที่สีตัวเองให้ครบก่อน
โอ้ ไม่ผ่าน อ่ะ ไปต่อ นะ หลุมเมื่อกี้ได้แฮนด์บอลครับ
คือสีแดงตรงเนี้ยให้รวมให้ครบก่อนนักเรียนอ่ะ สีส้มเรียบร้อยยังคะสีส้ม
นี่
ผู้หญิงเรียบร้อยยังเดินมาเลยค่ะสีส้ม
ตอนนี้ สีฟ้าครับเป็นลูกฟรีคิก
สีเขียวเดินมาเลยค่ะสีเขียว
นะประมาณ10 กว่าลาครับ นะจะทำยังไงครับจะยิงเข้าไหม นี่จะมีลูกสูตรไหม โอ้โหไม่ผ่านครับโดนเคลียร์ออกไปครับ อ่ะเตะไม่ไปครับ เตะไม่ไปโอ้โหอ่ะ แดงครับ โอ้
สีส้มครบยังคะสีส้มเดินมาเลยค่ะ มาเข้าแถวตรงนี้เลยค่ะ
อ่ะไปต่อครับ
สี
นะลูกทุ่มจากสีฟ้า
ฟ้า ตรงนี้สีฟ้าครบแล้วสีฟ้าครบแล้วนะสีฟ้าสีแดง
โอ้ ไปต่อ อ่ะไปไงดี
สีแดง
แดงได้ครับแดงแดงอ่ะลากไปอีกลากไปอีก
แล้วก็สีเขียวค่ะเดินมาเลยค่ะสีเขียว
อ๋อได้อยู่ แดงได้อยู่ครับ อ่ะอ๋อไม่ผ่านแดงได้ครับ
สีฟ้านะคะสีฟ้าสุดยอดเลยมาเป็นสีแรกเลยครบจำนวนนักกีฬา
โอ้ ออกข้างไปครับ
สีส้มครบยังคะสีส้มเดินมาเลยค่ะสีส้ม
ลูกทุ่มจากสีฟ้า
สีส้มมาแล้วนะคะผู้หญิง
นี่ นะสีฟ้าได้ทุ่มครับ
สีเขียวครบยังคะสีเขียว
ทุ่มให้เพื่อนๆโอ้เตะไม่โดนครับฉกได้ครับสีแดงแดงไงต่อจิ้มครับ ออกเตะไม่โดนอีกจิ้มโอ้โหออกหลังไปครับ ไม่เข้าประตู
ตอนนี้นะคะสีส้มมาแล
นะตอนนี้
้วผู้หญิงสีเขียวมาแล้วค่ะสีเขียวมาเลย
ก็จะเป็นท้ายเกมครึ่งเวลาแรกครับนะสกอร์ยังเสมอ0-0ครับเอาไงดีครับ เอาไงดี โอ้โหไม่ทันครับ
เด็กชายยัดเดเรค่ะยัดเดเร
นะลูกจากประตูสีฟ้า เอายังไงดีครับ อ๋อได้เตะมุม โดยสีแดงครับ นะ เปิดยาวๆครับไม่ผ่านเลื่อนไปหมดครับทันไหม โอ้โหไม่ทัน
ตอนนี้นะคะนักกีฬาสี ส้มสีฟ้า มารายงานตัวแล้วนะคะ
ลูกทุ่มครับ นะลูกทุ่ม จากสีฟ้า จะทุ่มให้ใครดีครับ ดีไม่ผ่านสีแดงสีแดงฉก สีฟ้าแดงได้ต่อครับ ไงต่อ
สีเขียวครบยังคะสีเขียวเดินมาเลยค่ะสีเขียว
โอ้ สีฟ้าฉกไปครับเอาไงดี โอ้โหลากไปครับ ไม่ผ่านครับออกข้างไป สีแดงได้ทุ่มครับ ไงดีสีฟ้า
สีเขียวค่ะเดินมาเลยค่ะสีเขียว
ทานอยู่ สีฟ้าเอาเตะเข้าได้ครับ
เขียว
จิ้มโอ้โห
เดินมาเลยค่ะ
เกือบเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โหสกัดไม่ดี ประตูครับทุ่มยาวๆ ทุ่มยาวๆครับ เตะไปครับสีฟ้าได้ต่อครับสีฟ้า แดงได้ครับแดงได้สกัด ทันไหมโอ้เตะไม่โดนครับ สีฟ้าสีฟ้าไปต่อโอ้โห ตอนนี้หมดเวลาครึ่งแรกครับสกอร์ก็เสมอกัน0-0ครับ ระหว่างสีฟ้ากับสีแดงครับเดี๋ยวชมครึ่งหลังต่อครับ
ไปเลยค่ะ
โอเคไปกันต่อครับนะครึ่งเวลาหลังครับเพราะว่าครึ่งแรกเสมอกัน0-0ครับระหว่างสีแดงกับสีฟ้า มารอลุ้นครึ่งเวลาหลังครับใครจะแก้เกมได้ดีกว่ากันครับ นะสีฟ้าก็จะอยู่ทางขวา บุกจากทางขวาครับไปซ้าย ส่วนสีแดงครับจะอยู่ทางซ้ายมือครับ
จะเริ่มจากผู้ชายก่อน
บุกจากซ้ายไปขวา
ผู้ชายก่อน ผู้ชาย
มารอลุ้นครับครึ่งเวลาหลังครับ ใครจะเป็นผู้ชนะ
สี
จะได้แชมป์ไปครับ
แดงค่ะ
นะเป็นกีฬาฟุตบอลครับระดับป.1 ป.2 ครับ
ส้มแดงยกค่ะส้มแดง
นี่ ตอนนี้เช็คความเรียบร้อยทั้งสองทีมครับ
กองเชียร์ห้ามเลยเส้นนะคะห้ามเลยเส้น ห้ามเลยเส้น
นะมารอลุ้นขึ้นหลังครับ
เชียร์ได้
ใครจะเป็นผู้ชนะ
เป็นระเบียบนะคะ
ก็จะได้แชมป์ไปครับ
ห้ามเลยเส้นนะ
ส่วนผู้ที่แพ้ก็จะได้รองแชมป์ไปครับ ตอนนี้เสมอกัน0-0ครับ นี่ สีฟ้าเล่นก่อนครับ สีฟ้าได้ครับไปต่อแดงตักได้ครับ เอาไงดี ลากไหมโอ้โห โดนสะกิดออกข้างไปครับ นะสีแดงได้ทุ่มครับ สีแดงได้ทุ่มครับ เอาไงดี สีแดงได้ลูกเตะมุมครับ เตะมุมจากสีแดงครับโยนยาวๆหูปัดได้ครับ โอ้โหเกือบเข้าประตูตัวเองครับ
อีกคน
นะไปต่อครับแดงได้ฟ้าได้ครับ
15 คน
ลากไปโอ้โหโดนฉกจากหลังครับโอ้โห
สีแดง
แดงก็สะกิดออกข้างครับ
สีแดง
โอ้โหตะกี้ประตูนี้เซฟได้ครับ
สีแดงเกินมาหนึ่งคน
ทุ่มยาวๆครับ
ส่วนสีส้มไม่ขาดนั่นเอง
ฟ้าได้ครับคุกคลิก
เกมอย่าขาด
เอาไงดี
ขาดไป
แดงได้ครับโอ้โหเปิดไม่ดีครับออกข้างไป
หมายเลข 45 ออกหนึ่งคนค่ะ เอาพอดีพอดีนะขาดเกม
ลูกทุ่มจากสีฟ้า ทุ่มยาวๆครับ
หมายเลขสีส้มสีส้ม
สกัดได้ครับ สีฟ้าได้ต่อครับ สีฟ้าได้ครับเอาไงดีโอ้โหดึงครับ โอ้แดงได้ต่อครับ
ครบยังคะ
โอ้เอาไงดี
อีกแล้ว
โอ้โหเคลียร์ออกข้างครับ
อีกแล้ว อีกแล้วอันเดียวกัน
นะสีฟ้าได้ลูกทุ่มครับ นี่ส่งให้ใครดีครับ ทุ่มยาวๆครับเอ้า แดงได้ครับเอ้าสวนกลับสวนกลับไม่โดนโอ้เคลียร์ครับเอ้า ประตูจับได้ครับ จับ เอาไงดีเปิดยาวๆไหม ไปต่อครับแดงได้ครับ ลากไปคนเดียวครับ เอาไงดีโอ้โหเอาไงดีเอ้ยโอ้โหโอ้โห โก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  โอ้โหโซโล่เดี่ยวครับจากซ้ายเข้ากลาง ยิงแบบเนื้อเนื้อครับโอ้โห เยือกเย็นเหลือเกิน ดีโอ้โห เอาไงดีเอ้ยโอ้โห โอ้โห โก โอ้โหโซโล่เดี่ยวครับจากซ้ายเข้ากลาง ยิงแบบเนื้อเนื้อครับโอ้โห เยือกเย็นเหลือเกินครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรครับนะ
กองเชียร์นะคะกองเชียร์
ว่าป.1 ถึง 3ไม่ได้สอนครับไม่รู้จักชื่อของภัยด้วยครับนี่ไปต่อครับตอนนี้สีแดงครับ นำครับ1-0ครับนี่ เป็นครึ่งเวลาหลังครับสีเขียวไอ้สีฟ้าจะเร่งครับ ต้องเร่งเลยครับออกข้างไปครับ ตอนนี้สกอร์ครับสีแดงครับนำ1-0ครับ นี่ทุ่มยาวๆครับ เอา แดงได้ต่อครับ แดงได้ต่อครับโอ้โห แฟบ เข้าซองผู้รักษาประตูครับสีฟ้า โยนยาวๆครับ แดงได้ครับ แดงได้อติ เอาไงดีคลุกคลิก ชลมุง แดงได้ครับโอ้โห เคลียร์ครับออกข้างไป โอ้โห กัปตันสีแดงครับนะอยู่ชั้นป.2 ครับ เอาไงดี ทุ่มยาวๆครับ ทุ่มยาวๆโอ้เคลียร์ครับ ทันไหมโอ้ออกด้านข้ามไปครับ ลูกทุ่มจากสีฟ้า
โอ้ทำไมสีแดงหนึ่งเลยอ่ะ
สีแดงครับชนะแล้ว 1-0
โอ้ครูพูดเร็ว
ตอนนี้ลูกทุ่มจากสีฟ้าฟ้าได้ต่อครับเตะฉลับ ออกข้างไปครับ จะยังให้ใครดีครับ สีฟ้า ไม่ถึงครับ ฟ้าได้ครับคลุกคลิกโอ้โหสาดยาวเลยครับ ทันไหมทันโอ้ออกข้างไปครับ สีฟ้าได้ครับ นะจะทุ่มให้ใครดีครับ นี่ตอนนี้สกอร์ครับตามหลัง1-0ครับ ต้องเร่งหน่อยครับแดงแดงซัดโอ้โห โอ้โหเข้าไหม โอ้โห ซัดเต็มข้อครับ VAR แจ้งเตือนครับหน้าผ่านเส้นประตู โอ้โห เมื่อกี้โกไลน์ครับแจ้งเตือนครับนะ ลูกบอลครับข้ามเส้นประตูไปแล้ว แดงครับนำ2-0ครับ โอ้โห เมื่อกี้ซัดประมาณ20หลาครับโอ้โหสวยงามครับผู้รักษาประตูเอาไม่อยู่
ดีใจไปอย่าเพิ่งดีใจไป
โอเคครับตอนนี้สีแดงครับนำ 2-0 สีฟ้าเคลียร์ก่อนครับ เอาไงดีขึ้นหลังไปครับ เคลียร์ครับ ลูกทุ่มครับจากสีฟ้าแดงสกัดได้ครับ นะออกข้างไปครับ สีฟ้าได้ต่อครับทุ่มยาวๆแฟบออกหลังไปออกข้างไปครับไม่ทัน สีฟ้าครับได้ลูกทุ่มครับ เอาไงดีส่งให้ใครดีทุ่มยาวๆโอ้โหสกัดได้ครับ เตะโอ้โหเตะไม่ไปครับ ไปต่อไปต่อ เคลียร์ครับโดนกันเองโอ้โหลากไปครับโอ้โห ไปต่อไปต่อไปต่อโอ้โหไม่ผ่านไม่ผ่านสกัดฉลับ โอ้ไม่ทันครับ นี่แดงได้ครับ โอ้ออกข้างไปสีแดงลูกทุ่มครับ แดงได้ลูกทุ่มครับ นี่
สีแดงไม่ยอมนะสีแดงสีแดง
บทยาวๆไปครับบทยาวๆไป
สี ไม่ยอม
ลุ้นหน้าประตูครับไงดี
สีแดงนะสีแดงสีแดง
โอ้ โห
สีแดงไม่ยอม
ทันไหมทันไหมทันครับเตะ ไงดี ไม่ผ่าน อ่ะดึงไปครับ โอ้ไม่ผ่าน คุกคลิก คุกคลิกโอ้โหสกัด ทันไหมไปต่อโอ้ฉลับออกข้างไปครับ สีฟ้าได้ทุ่มครับ
โอ้โหสีแดง หมดสภาพ ไปนั่งก่อนค่ะไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
ส่งให้ใครดี
ต่อไปสี
ส่งให้ใครดีทุ่มยาวๆครับ ฟ้าได้ครับโอ้โหดึงเตะ โอ้เตะไม่โดน เอาไงดี
ฟ้าเขียว
โอ้โห
เอาหัวหน้าหนึ่งคนฟ้าเขียว
ประตูนี้สกัดได้ครับเอ้า แดงครับแดง
เอาหัวหน้าหนึ่งคนไปหาสีแดงฟ้าเขียว
อ่ะไป สวนกลับ สวนกลับ
หัวหน้า
โอ้ไม่ผ่านโอ้โหเสีย5 คนครับอ้าวโดนชก
เอาไปเลย
โอ้โหกลับได้เอ้า
นั่งก่อนผู้ชายสีแดงสีส้มนั่งก่อน
โอ้โห
นั่งเป็นแถวกันจ้าสีแดงสีแดง
สีฟ้าได้ครับ
สีแดงสีส้มนั่งก่อนแถวเรียบร้อยก่อน
จะส่งให้ใครดี
อย่าเพิ่ง
ส่งให้เพื่อนก็เอ้าเพื่อนเตะไม่โดน แดงได้ต่อครับแดงได้ต่อดึง
ฟ้านั่งก่อน
โอ้เอาไงดีเอาไงดีคลุกคลิก
กองเชียร์เริ่มออกมาอีกแล้วนะคะกองเชียร์กูบอกว่าห้ามเลยต้นไม้ลูก
อ่ะไปต่อ
1 2 3 4ไปเลย
ไปต่อ ไปต่อโอ้โหมีการดึงด้วยโอ้โหส่งต่อครับไม่ผ่านอ่ะไปต่อฮะยิงไหม โอ้โหไม่ยิงครับโอ้โหหลอกเข้าในจิ้มโอ้ โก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 
ต้นไม้ลูก
3-0ครับโอ้โหคนเดิมครับยิง2ประตู
อยู่ลูก เดี๋ยวคุณจะหักคะแนนแล้วนะ
โอ้โหครับ มาอย่างสวย โซโล่เดียวครับแตะเข้าในครับจิ้มแบบเหลือๆนะสีแดงครับนำสีฟ้า3-0ครับโอ้โห
ก่อนสีส้มผู้ชาย เลย สีแดงนั่งพักก่อนสีแดง
แต่ละลูกครับมาแบบเหนือ งามๆครับโอ้โห สีฟ้าจะแก้เกมยังไงครับ อ่ะ สีฟ้าได้ต่อ คุกคลิก สีฟ้า โอ้โหเจลมูตูนัง อ่ะได้ต่อสีฟ้าจิ้มครับโอ้โหประตูจับได้ เยอะเอาเตะไม่โดนครับ สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าคุกลิแดงได้ครับแดงได้
ไป สีฟ้า สีฟ้า
ไงดีโอ้โห ผ่านไหมโอ้โหเดินคนเดียวครับไปโอ้ไม่ผ่านสีฟ้าสีฟ้าสกัดได้ครับสีแดงได้ต่อสีแดงคุกคลิกคุกคลิกคุกคลิก
สีแดงออกมาอีกแล้ว เข้าไปคนเดียว มาหก
โอ้โห สีฟ้านี่เคลียร์ ออกข้างไปเลยครับ
สีเขียวพร้อม
ต่อไป ลูกทุ่มครับ สีฟ้าได้ครับ อ๋อสีแดงได้ครับ ทุ่มยาวๆเอ้า สีฟ้าได้ครับเตะเข้าไปครับ
สีฟ้าเสร็จแล้วยังคะสีฟ้า
ไงดีสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้าไงดีครับ โอ้โหสเต็ป อย่างโอ้
งานเสร็จแล้วออกค่ะสีฟ้า
ไปต่อแดงได้ครับ แดงได้ครับกระชากไปคนเดียวกระชากไปกระชากไปครับไปไป เปิดครับโอ้โห
สีเขียวพร้อมแล้ว
ประตูนี่เซฟได้ครับมาคนเดียวครับ โอ้โหกระชากนี่หายไปครับ สุดๆครับ นะเปิดเตะมุมผ่านไหมยิงไหมจิ้มไม่โดนไม่โดนเอ้ากุ๊กคลิก เอาไงต่อเอาไงต่อ โอ้โห นะผ่าน
เชียร์นักเรียนต้นกระถิ่นนะคะนักเรียน
โอเคหมดเวลาครึ่งหลังครับสรุปว่าสีแดงครับ ชนะไป3-0ครับ นะก็จะเป็นแชมป์ฟุตบอลครับรุ่นป .1 ป .2 ครับ นะของปีนี้ ส่วนสีฟ้าก็จะเป็นที่2ครับ นะโอเคแค่นี้ก่อนครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์